สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเซลฟี่ทุ่งทานตะวันของหลวงพี่เทพ เจ้าอาวาสวัดสี่แยกเจริญพรอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม หลังจากที่เราเซลฟี่ในช่วง ทานตะวันนัดแล้วไม่มาตามนัด นัดปีใหม่มาวันเด็ก
เออ
หลวงพี่ครับ
อืม
อันนี้มันเข้าพรรษาทำไมถึงปลูกทานตะวันครับ
อันดับแรกเลยคือ อยากจะทดสอบเขาว่าเราเปลี่ยนดินใหม่เนี่ยเมื่องวดที่แล้วเราพลาดเราคำนวณแล้วเขาก็ยังไม่ยอมออกแล้วมันก็เกินไปหลายวันมากเลย
ครับ
ก็เลยมีความคิดว่าเราทดสอบหน้าฝนนี้ดู
ครับ
ด้วยเหตุผลสองสามข้อข้อแรกก็คือต้องการทดสอบเขาว่าวันเวลาที่เราปลูกเนี่ย
ครับ
ช่วงที่เขาออกดอกเนี่ยเรา ใช้เวลาเท่าเดิมหรือว่ามากกว่าเดิม
ครับ
ทำให้เรารู้ว่าเราต้องขยับเวลานิดนึงสองที่เราปลูกงวดที่แล้วเนี่ยปัญหาคือต้นมันสูงนะขนาดชูมือแล้วยังไม่สามารถเด่นได้เนี่ยแต่ตอนนี้ถ้าใครเข้าไปถ่ายรูปก็คือช่วงหน้าอกกับหน้าพอดี
กำลังดี
กำลังดีเราทำให้รู้ว่าการปลูกคลองระยะห่างเขาขนาดนี้กำลังดี
ครับ
สามการเว้นช่วงยอมจะเห็นว่าดอกที่เริ่มโรยก็โรยไปไอ้ดอกที่กำลังตูมขึ้นมาเรื่องๆก็เพียบเลย
แสดงว่า
การเว้นช่วงของเขาเรา
หลวงพี่ต้องการยืดอายุ
ได้ที่ ถูกต้องตามตะวันได้ไม่เกิน7วันออกดอกอ่ะ ถ้าเราต้องการ15วันเราต้องมีเทคนิค
เราต้องมีเทคนิคคราวที่แรก
ในการดึงเขา
ตอนปีใหม่
ตอนปีใหม่เราก็ได้20กว่าวัน
ได้20 วันแต่ต้นมันใหญ่เกินไป
25 วันแต่ไม่ใช่สูงโอ้โห
ครับ
เข้าไปนี่หายไปเลยแต่ตอนเนี้ยเมื่อวันเนี้ยกับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่มาเนี่ย
ครับ วันนี้ออกมากี่วันละเริ่มถ่ายเดลเซลฟี่ได้กี่วันละ
ออกมาได้ตั้งแต่เขาเริ่มออกดอกประมาณวันที่2ที่ 3วันที่4เริ่มเยอะวันที่5เยอะมาก
ครับ ครับ
แล้วก็ไล่ยาวมาจนถึงตอนเนี้ย
สภาพนี้จะถึงได้15 วันแน่นอน
ตอนนี้วันนี้วันที่11อย่างน้อยๆเสาร์อาทิตย์หน้าถึง
ถึงเสาร์อาทิตย์หน้า
เสาร์อาทิตย์หน้า ไอ้ที่ล่วงไป
ครับ
ไอ้ที่ออกไปออกไป
ครับ
แต่อย่างน้อยๆถึงเสาร์อาทิตย์หน้าแน่นอน
ก็คือได้ 15 วันได้15
ประมาณ 15วัน
วันแน่นอน
15วันคือขั้นต่ำ
คำต่ำ
ถูก
ปกติแล้ว7 วัน
7วันลงเลย
7 วันลงเลย
ถูกต้อง
หลวงพี่นี่บำรุงลงทุนบำรุงไม่เยอะเท่าปีใหม่
ไม่เยอะ
ครับ
หนึ่งไม่เยอะเท่าตีปีใหม่สองเราปล่อยโดยธรรมชาติเพราะว่าด้านนี้มันหน้าฝน
ครับ ครับ ครับ
แต่ข้อเสียของหน้าฝนก็มีนะ
เพราะอะไร
อันดับหนึ่งเลย
ครับ
อากาศที่ร้อน
ครับ
เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอากาศเย็นสบายเข้ามาเนี่ยคนมาเยอะมากเลยมองจากข้างโน้นน่ะมองเนี่ยเห็นหัวให้ดำเต็มไปหมดเลยเพราะคนเข้ามาถ่ายเซลฟี่แต่พอวันจันทร์ปุ๊บแดดร้อนเปรี้ยงปุ๊บ
ครับ ครับ
คนเข้ามาใช่จบ
จบ จบ
คนไม่ลงรถจากรถ
คนไม่ลงจากรถ
ถ้าจะมาถ่ายเซลฟี่ก็น้อยมาก เพราะกลัวคนกลัวหน้าดำ
ครับ
อะไรจะกลัวหน้าดำเกินไปไม่มีอีกแล้ว
ครับ
เพราะวันนี้คนเยอะ
อ่า
มาถ่ายเนี่ยเยอะนะวันนี้ก็เยอะเพราะวันนี้อากาศเย็นสบายไม่มีแดด
ครับ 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 ตอนนี้พอตรงนี้เป็นการทดสอบ ซ้อมมือไว้เพื่อเอาจริง
ซ้อมมือไว้แล้วก็เรารู้แล้วว่าการวางต่างๆที่เราโยมจะเห็นว่าเราเริ่มมีไอฮัทที่ยอดโยมมาลูกศิษย์มาเพิ่มขึ้นแล้วต่อไปเราจะมีหลายๆอย่างที่จะวางไว้ในนี้
อ่า ครับ
เพื่อต้อนรับช่วงปีใหม่
ครับ
การปลูกทานตะวันแล้วอยู่ได้นานสุดคือช่วงปีใหม่
ครับ
แล้วช่วงปีใหม่เป็นช่วงเทศกาลของการเซลฟี่กินบรรยากาศออกเที่ยว
อ่า อ่า ครับ
ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยที่ลองปลูกดูเนี่ยลองทดสอบดูว่าเพราะว่าเราเห็นว่าหนึ่งต้องการทดสอบสองลองดูซิว่าช่วงปีเข้าพรรษาเนี่ยการตอบรับจะได้ไหม
ครับ
ไม่ถึง 5% ของช่วงปีใหม่
โอ้คนมาเที่ยว
ผ่านเฉยๆไม่ค่อยสนใจ
คนมาเที่ยวไม่ค่อยสนใจ
ไม่ค่อยสนใจและที่สำคัญสุดคือที่วัดเนี่ยถ้าเป็นช่วงธรรมดาช่วงเข้าพรรษาหรือว่าช่วงอะไรเงี้ยทานตะวันออกดอกไม่รับแขก
อะไรนะครับ
ออกดอกไม่รับแขก
ทานตะวันออกดอกแต่ไม่รับแขกเพราะอะไร
ไม่รับแขก ก็มันธรรมดาถ้าช่วงปีใหม่มันจะต้องหันดอกไปหน้าถนนใช่ไหม
อ่า
รับแขกเรียกเลยใครผ่านไปผ่านมาเบรกล้อทัดเลยกลับหัวเลยต้อง
เออ อ๋อมันเป็นเพราะแสงอาทิตย์
มาเซลฟี่ก่อน ถูกต้องช่วงนั้นตะวันอ้อมแก้วเราถึงจะดึงไปได้ว่าทานตะวันหันดอกไปทางหน้าถนนหลังดอกเข้าหาโบสถ์เป็นช่วงที่การเซลฟี่ถ่ายรูปอย่างน้อย10ภาพเนี่ยต้องมี8หรือ9ภาพติดภาพโบสถ์หรือภาพพระใหญ่เราไป
อ๋อ อ่า อ่า
นะแต่ถ้าช่วงนี้มันหันหน้าเข้าดงไม้หันหลังเข้าออกถนน
แต่ตะวัน ทะ <laughs>
มันไม่รับแขก
ทานตะวันปลูกทานตะวันไม่รับแขก
ไม่รับแขกช่วงนี้
โอ้โหลุง <laughs> คือ
เออ มันไม่รับแขกเนี่ย
เออเออผมก็เพิ่ง
นี่แล้วต้องมาหันหน้าข้ามถนนนะโอ้รถผ่านไปผ่านมาเบรกล้อทันเลยอย่างน้อยก็เซลฟี่สักหน่อย
อ่า เออ
ขับมันลงมาได้หีน่อย
น่มันไม่รับแขกซะงั้นน่ะ
นี่มันไม่รับแขกสั
เพราะเป็นตามธรรมชาติของมัน
ไปทำธรรมชาติ
อ๋อดีแล้วถ้ามันรับแขกตอนปีใหม่ก็โอเคนะ
แต่ถ้าปีใหม่รับแขก
ตอนปีใหม่
4 ปีมาแล้วที่ทำมามันรับแขก
เออเออตูดทานตะวันเออผมก็เหมือนกันไม่รับแขก
มันไม่รับแขกช่วงนี้มันไม่รับแขก
ไม่รับแขกเลย แต่พอมีคนมาดูได้
นี่
ครับ
คนมาก็โอเคอย่างเงี้ยแล้วแถวหน้าแค่ไปนั่งต่างๆอะไรต่ออะไรเงี้ย
ครับ
เราเอาแค่เนี้ยเพราะว่าช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเทศกาลของการท่องเที่ยวเป็นเทศกาลของการแสวงทำบุญเข้าพรรษา
ครับ ครับ ครับ
นะต่อไปก็ออกพรรษาก็เทศกาลกฐินพระป่าต่างๆช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเทศกาลแต่เราต้องการทดสอบแล้วเราลองปรุงดู
ครับ ครับ
บานดอกโอเคใหญ่แค่นี้แค่นี้แค่นี้เราได้ไหม
เอาพระอาจารย์เอาแค่นี้ตั้งใจแค่นี้พอ
แค่นี้
อันตอนปีใหม่นั้นใหญ่ไป
ตอนช่วงปีใหม่เนี่ย ดอกเขาไม่ก็ใหญ่หรอกแต่ว่า
ใบเยอะ
โอ้โหมันสูง
อ๋อ
ชูมือยังไม่ถึงดอกเลย
แสดงว่าการบำรุงอย่างดีไม่ดี
ไม่ดี
ต้องดูพอประมาณ <laughs> ครับ
ต้องพอประมาณ เอาใจมากเกินไปเรื่อง แล้ว
<laughs>
ต้นสูงแล้วเรื่อง ออกดอกช้าอีก
อ่า
มันธรรมดามันจะต้อง60วันออกดอกหรือไม่เกิน65วัน
ครับ ครับ
มันเล่นไป70วันแล้วมันถึงจะเริ่มออกดอก
ครับ
มันก็เลยจากช่วงปีใหม่ไปยัน1วันที่12วันเด็ก
ครับ
นะมันเลทไป
มันเลทไป นัดปีใหม่มาวันเด็ก
มาวันเด็กเพราะมันถือว่าบำรุงดี
ตอนนี้หลวงพี่ก็ต้องปลูกให้ครอบเลยดิเอาปีใหม่ด้วยวันเด็กด้วย
ต้องดูช่วงจังหวะว่าหลังจากปีใหม่ไปแล้วถึงวันเด็กได้แค่ไหน โดยรวมแล้วเราเอาช่วงปีใหม่เป็นเกณฑ์เหมาะสมที่สุดเพราะช่วง
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่นะเป็นช่วงที่
เป็นเกณฑ์มากที่สุด
ผู้คนออกจะเซลฟี่มากที่สุดละ
ครับ
เป็นช่วงนั้นบางคนบางทีไปไหว้พระที่ต่างๆอะไรหลังจากสวดมนต์ข้ามปีปุ๊บงั้นก็ผ่านทางนี้จะไป
พระแท่นดงรัง
ไปตัวแท่นหรือไปวัดไร่ทองหรืออะไรก็แวะกันหน่อย
วั ดมง แวะกันหน่อย
บางคนมาจากวัดไร่ทองก็ต้องดิ่งมาวัดสี่แยกเพื่อมาเซลฟี่
แวะ ครับ
และบรรยากาศมันให้ช่
ได้
วงปีใหม่
คนมาเซลฟี่ทุ่งทานตะวันได้ผลไหมครับหลวงพี่
ได้
คนชอบเซลฟี่
ชอบเซลฟี่
อ่า
ดอกไม้ที่คนชอบเซลฟี่อันดับหนึ่งคือทานตะวัน
โอ้ดอกอื่นเซลฟี่แล้วมันไม่มาหน้ามันไม่บานเนี่ย ใช่ป่ะ
ใช่หน้าไม่บานเพราะปอเทืองคนก็ไม่ขี้เกียจไปนอนอยู่กับพื้นเพื่อถ่ายรูป
ปอเทือ
ปอเทืองมันเตี้ย แล้วดอกมันเล็ก ทิวลิปถ้าไม่ใช่ภาคเหนือหรืออะไรต่ออะไรดอกก็นั่นอยู่ดอกไม้ต่างๆกันนะแต่การออกดอกแล้ว อันดับหนึ่งต้องยอมทานตะวันเขา
วัน ทานตะวันเขา
คนชอบถ่ายรูปกับทานตะวันมากกว่า
ครับ
ดอกไม้อย่างอื่น ไม่
ไม่
ได้
งวดนี้ลงทุนไปกี่ตังค์
งวดนี้ทั้งสายด้วยอะไรด้วยเบ็ดเสร็จก็ ทั้งปุ๋ยทั้งบำรุงก็หมดไปหลายหมื่นเหมือนกัน
บอกไปหลายหมื่นเพื่อทดสอบ
เพื่อทดสอบ
หลวงพี่ทางนี้ปลูกเป็นถั่วกินเก็บไว้กินเอง บำรุงดิน
ทดสอบหนึ่งต้องไม่ต้องการทดสอบลงดินดูว่าเขาปลูกแล้วได้ผลแค่ไหน
อ่า
สอง ผมคิดช้าไปเองแหละ จริงๆแล้วผมต้องการจะปลูกถั่วลิสง
อ่า
ให้ทันกับออกดอกทานตะวันเนี่ยถ้ามันแก่ปุ๊บเราก็ถอนมาปุ๊บเราก็ยอมถอนมาต้มแจกยอมมาเซลฟี่
เก็บกิน อ่า
คราวนี้เรารู้แล้วว่าถั่วลิสงต้องใช้เวลา100 วันถึง120 วันมันถึงจะได้
เดี๋ยวก่อน
แต่ทานตะวันจะใช้เวลา60 วันมันถึงจะได้
คือคิดผิดคิดช้าไป
คิดช้าไปแต่
ต้องลงทุนปลูกถั่วลิสงก่อน
ใช่เดือนหนึ่ง
ต้องปลูกถั่วลิสงก่อนเดือนหนึ่งแล้ว
อย่างน้อย 35 วันก่อน
เพื่อจะถอนถั่วลิสงมาเลี้ยงคน
มาแจกต้มแจกญาติโยม เออ อ่ะ
ทำไงพี่อย่างนี้
ก็ต้องปลูกมันก่อนไง
ต้องปลูกมันก่อน
ถ้าจะเอาถั่วลิสงแจกญาติโยมอ่ะ
ครับ
ถั่วลิสงเวลานั้นมาปุ๊บอ่ะเราปลูกก็ปลอดสารพิษนะโยมเราก็ต้มเราไม่ได้สนใจนี่ว่าโยมจะทำบุญหรือไม่ทำบุญเราแจก
อ่า
เราปลูกเองอะไรเองเราปลอดสารพิษเราก็ต้มแจกญาติโยมไปก็เป็นแค่ไฮไลท์หนึ่งว่ามีของ
ฝากเล็กๆน้อย
ฝากเล็กๆน้อยๆพอได้ขยับปากเมื่อยกันไปอะไรไปเพราะถั่วลิสงเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
ๆครับ ครับ
มันเป็นบำรุงร่างกายดี
หลวงพี่
วิตามินเยอะ
ทานตะวันตอนปีใหม่ตอนวันเด็ก work ไหม
วันเด็กอ่ะจะว่า work ไหม ต้องถามว่าต้อง คิดแล้วก็จะว่า work มันก็ใช่นะ
ครับ
จะว่าไม่ work มันก็ได้อีกแหละสาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าพอพ้นจากวันที่12ไปแล้ววันที่12เนี่ยวันเด็กเนี่ยนะเด็กมามืดฝามัวดินเลยมีทั้งคนใหญ่ทั้งเด็กมาเต็มไปหมดเลยแต่พอวันที่13เรามาดูเนี่ยนะมึงเอ้ยล่าเป็นป่า <laughs> ล่าเป็นหน้ากองเลยโดนเด็กๆ
เดี๋ยวก่อนคือวันเด็กเป็นวันปิดงาน
<laughs> อ่า
ต้องเป็นวันปิดงานของทานตะวัน
ใช่เด็กมันเล่นล่าเป็นหน้ากองเลยถามว่านั่นไหมยังไม่เท่าไหร่หรอกแต่รถคลาสสิกพวกรถเครื่องรถตุ๊กตุ๊กรถกอล์ฟรถอะไรต่ออะไรนะเด็กมันปีนป้ายนั่นนะโอ้โหดูไม่เจิดเลยมึงเอ้ยยอม
ครับ
<laughs> เด็กก็คือเด็ก
โอเคหลวงพี่สามารถดึงดูดญาติโยมเข้าวัดได้เยอะไหมครับทุ่งดอกทานตะวัน
ต้องทำใจ อ๋อ
ช่วงเทศกาลได้เยอะปีใหม่
ถ้าช่วงเทศกาลได้เยอะเป็นหมื่น
ดีกว่ามีหนังมีลิเกมีดนตรี
ดีกว่า
อ๋อใช้ความสวยงามของธรรมชาติ
เพราะ ใช้ความสวยงามธรรมชาติเนี่ยญาติโยมมาเนี่ยเขาพาลูกพาหลานมาเซลฟี่ขึ้นรถกอล์ฟบ้างแล้วก็เซลฟี่ทำท่าทำทางถ่ายลงถ่ายรูปกันเขาหัวเสียงหัวเราะเขา
เยอะกว่า
เยอะกว่าเขามีความสุขกับลูกหลาน
อ่า
ว่ามาลูกหลานพาพ่อแม่มาหรือว่าพาปู่ย่าตายายมาปุ๊บแล้วเขาได้มาเซลฟี่บางคนก็ไปยุงปู่ย่ามั่งตามั่งยายมั่งอะไรมั่งเข้าไปนั่งไปยืนไปถ่ายรูปไปเซลฟี่เสียงหัวเราะของพวกเขาเนี่ยที่มีความสุขกับการที่ว่าได้มาเซลฟี่ของสวยๆงามๆเนี่ย
ครับ
เรามองดูว่ามันเป็นอะไรที่ เราเหมือนเราได้มอบความสุขให้กับญาติโยมเขานะ
อ่า
ในลักษณะของธรรมชาติ
ครับ
ธรรมชาติเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยในครอบครัวเนี่ยได้มีความสุขถ่ายรูปตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้อะไรต่ออะไรไอ้ยักษ์มั่งอะไรมั่ง
อ่า
บางทีไอ้ยักษ์เขียวมั่งไอ้ฮัทอะไรต่ออะไรเงี้ยไปนั่งบนรถมั่งอะไรมั่งแล้วเขาก็มีเสียงหัวเราะเขามีความสุข
ครับ
ทำให้ครอบครัวเขามีความสุข
โดนพระโดนมีใครตำหนิไหมว่าไม่ใช่หน้าที่พระ
ครั้งหนึ่ง
มีคนบอกไหมว่าโอ้ยหลวงพี่เทพทำนี่แบบ
ยังไม่มี
ไม่ใช่หน้าที่พระ
มีเสียงพูดมาแต่ว่าได้จะได้ยินมาแต่ว่า
ยัง ได้ยินแว่วๆ
ได้ยินแว่วๆมาบ้างเหมือนกันแหล้วว่ามันไม่ใช่หรือว่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องมาคิดว่า
ไอ้แล้ว ไอ้ที่ใช่มันคืออะไรที่ใช่นอนอยู่เฉยๆ
ที่ใช่นอนเฉยๆไหมแต่เรารู้แต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ได้ผิดอะไร
ครับ
เราให้โยมมีความสุข
อ่า
แล้วผมไม่เน้นนะ เพิ่งจะมีเนี่ยอาจจะมีบ้างที่ตั้งตู้รับบริจาคอะไรเงี้ย ได้โดยรวมแล้วที่ตั้งตู้เนี่ยเพื่อเป็นทุนการศึกษาของนักเรียนเนี่ยเราถึงตั้ง
ตู้
ถ้าไม่
ที่ทานตะวันเนี่ยเราจะเอาเงินไปให้เด็กทางการ
ให้เด็กเท่านั้นเองหมายถึงว่าเมื่อตอนปีใหม่เนี่ยได้แต่ว่าเมื่อตอนปีใหม่ได้ไม่เยอะนะ ได้ประมาณ 30,000
ครับ
ไม่ถึง30,000 กว่าบาท สี่โรงเรียน
หารกันไป
วัดเติมไม่วัดเติมให้ได้คนละหมื่นไปเลยขาดนิดหน่อยได้ 40,000 เราก็เติมให้ไปให้เป็นทุนการศึกษานักเรียนเพราะให้นักเรียนมาดูแลเอา
อ่า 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 อ่า
ให้นักเรียนมาดูแลเอาเลยตามตู้ต่างๆนะนักเรียนมันหน้าที่มาดูแลเอา
ครับ
แล้วเสร็จเรียบร้อยสี่โรงเรียนเนี่ยเสร็จงานแล้วถึงเอาเงินนั้นอ่ะแต่ละวันนับรวมกันแล้วก็เอารวมฝากไว้ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยได้ยอดเท่าไหร่ปุ๊บหารแบ่งเท่ากันหมดเลยจะโรงเรียนเล็กโรงเรียนใหญ่เท่ากันมีสิทธิ์เท่ากัน
อืมครับ
ช่วยกันดูแลวัดยกให้เลย
อ่า
แม้ทุกบาททุกสลึงวัดยกให้
อ่า
น้ำดื่มวัดออกให้
ฟรี
น้ำแก้วฟรี
อ่า
จะบริการเขาหรืออะไรแล้วแต่
ครับ
อาหารเช้ากลางเพลกลางวัน กินของวัดนักเรียน
นักเรียนที่มาช่วยงานเพื่อที่จะตามต่อ
กินของวัดแม้แต่ครูเคยกินของวัด
ยังมีคนตำหนิของพี่อยู่
แล้วก็ ช่วงที่มี บ่ายๆบางทีเราออกมาต่างๆเด็กๆมันวิ่งไปวิ่งมาแล้วมันจะมีคนมาขายของใช่ไหมเด็กๆมันก็จะไปมองบางทีบางคนมันหมดตังค์บางไอ้ไม่หมดตังค์มันก็ซื้อกินได้หรอกไอ้หมดตังค์มันก็ได้ยืนมองอ้าวเราก็อ้าวเอ้ยวันนี้กินอะไร
ฟรี
นักเรียนเราก็เลี้ยงเขา
เลี้ยงเขาอีก
อ้าวเด็กมีความสุขได้มาโรงเรียนได้มาวัด
โรงเรียน วัดได้มาวัด
ฮะ
อ๋อวิธีการทำคนมีทุ่งทานตะวันนี่ก็เข้าวัดได้
ได้
ครับ
ทำให้พวกเขาเนี่ยเฮ้ยมามันถึงเวลาปุ๊บดึงดิวโรงเรียนนี้ปุ๊บไปที่วัดดีกว่าไปวัดไปวัดไปวัดเพราะว่า ไปช่วยดูนู่นดูนี่แล้วเดี๋ยวได้ช่วยกันที่วัดแล้วเราก็ทำให้วัดโรงเรียนเรามีรายได้มีอาคารนู่นก็มีทุนการศึกษาไปที่นู่นไม่ต้องกลัวอดด้วยเดี๋ยวอาจารย์ก็เลี้ยง
อ๋อนี่เป็นทุนการ
ทำให้เกิดจาก
ศึกษาของเด็กนักเรียนในสี่โรงเรียนในบริเวณวัด
ถูก ในบริเวณวัดก่อนต่อไปเราถึงจะขยายออกรอบนอก
เอาให้สี่โรงเรียนนี้ให้พอก่อน
แล้วก็ ใช่แล้วเราก็สั่งข้าวมาเลย1,500 ถุง
อ่า
ถุงละ5 โล
อ่า แจกนักเรียนนี้
สี่โรงเรียนนี้มีนักเรียนโรงเรียนนี้เท่าไหร่อย่างน้องสลามี400กว่าคนเอาไปเลยนักเรียนเท่าไหร่400กว่าเท่าไหร่จัดไปเลย
ครับ
400กว่าถุง
ครับ
นี่ไป
ครับ
คือวันเด็กนักเรียน วันเด็กเนี่ย วัดให้ข้าวไม่นอกจากทุนการศึกษา10,000แล้วก็คือจะให้ข้าว
คนละถุง
คนละถุงถุงละ5 โล ซึ่ง5 โลเนี่ยในครอบครัวหนึ่งกินได้ในวันอยู่เหมือนกันนะถ้ามี3-4
ครับ
คนเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นอาทิตย์ ได้อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีกว่าให้ตุ๊กตาให้อะไรต่ออะไรที่พอเด็กมันได้ไปปุ๊บมันบางทียังไม่ถึงบ้านมันก็โยนทิ้งละ
ครับ อ๋อให้เขา
แต่แบบนี้
ให้เป็นข้าวสารไป
ถูก
กินได้ทั้งบ้าน
เป็นทุน วันเด็กเราไม่แจกใครมาขอตุ๊กตาหรือขออะไรต่ออะไรตอนหลังบอกไม่ให้แต่ให้เป็นข้าวสารให
ไม่ให้ไม่ให้แล้ว ให้ข้าวสารไปทำมากี่ปีแล้วพี่
้ 2 ปีละ
ครับ
ปีแล้วนี้หมดไปเบ็ดเสร็จหมดไป 2,000 กว่าถุง
2,000 กว่าถุง
2,000 กว่าถุง
นี่คือที่นี่
2,000 กว่าถุงก็เกือบ 200,000แล้ว
นี่คือผลพวงจากทุ่งทานตะวัน
200,000แล้ว พวงจากทุ่งทานตะวัน
ใครมาถ่ายรูป
เราก็ถามว่าเอาเงินจากไหนปีก่อนๆวัดฟักตังเองเลยนะจากรายได้รอบบทเนี่ยจ่ายเลยมาปีที่แล้วเนี่ยโอเคเราเอามาตั้งเลยแล้วบอกว่าใครอยากจะร่วมแจก ของขวัญวันเด็กทางวัดบ้างเราแจกปีวัดแจกข้าวสาร ทุกคน
มาทำบุญ
ขอทำคนทุนถุงคนนู้นถุงคนนี้ถุง จากคนที่มาเยอะๆเนี่ยทำให้มีเราได้1,000 กว่าถุงเนี่ยโอเคละ นะที่เหลือวัดออก
อ๋อ
ที่เหลือวัดออกนะนำร่องไปก่อนโรงเรียนไกลๆต่างๆที่ขอมาที่พอมีเราก็ปันให้ไปแต่ว่า
ครับ
โรงเรียนละ20-30 ถุงอะไรไปก่อนเดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่เราค่อยขยับขยายเกินกว่านี้ไป
อ๋ออ๋อ
ค่อยเกินนั่นไป ตอนนี้เอารอบวัดก่อน
เอารอบวัดก่อนให้รอบวัดก่อน
ถูกทำบุญใกล้บ้าน
เอารอบวัดเป็นพวกก่อน
ทำบุญใกล้บ้านทำทานใกล้ตัวเพราะเวลาที่วัดมีงาน
แน่ ครับ
ไอ้เด็กพวกนี้แหละไปวัดไหมไปครับเพราะมันจะมาเสิร์ฟน้ำเวลาวัดมีงาน
อ่า อ่า
มาเสิร์ฟน้ำมาเก็บขยะมาช่วยทำความสะอาดมันรีบมาเลยเพราะมีของกิน
อ่า หลวงพี่รักษานั่นไว้ก่อนเลยสร้างพันธมิตรไว้ก่อน
ถูก
อ่า
สร้างเด็กให้เด็กมันอยากเข้าวัดก่อน
<laughs> อยาก ให้เด็กเป็นเพื่อนก่อน
ให้เด็กเป็นเพื่อนก่อน
ไม่ใช่เด็กเข้าวัดในฐานะพระมีพระเป็นเพื่อนนะ
นี่คือ
ไม่ใช่มีพระเป็นโอ้โหเข้าหาไม่ได้
ใช่ เขาเรียกว่าทำบุญใกล้บ้านทำทานใกล้ตัว
อ่า ครับ
เวลาวัดมีงานเนี่ย
ครับ
ก็เด็กๆพวกนี้แหละที่มาช่วยงานวัด
ครับ
ถึงมันจะมาเก็บขยะมั่งเล็กๆน้อยๆช่วยเสิร์ฟน้ำมั่งอะไรมั่งหรือมันจะมาวิ่งเล่นเต็มลานวัดแต่อย่างน้อยๆมันก็เข้าวัด
ครับ
แล้วปลูกฝังเขาก่อนให้เขาได้เข้ามาก่อนแล้วเวลาที่เราทำไปเนี่ยผลตอบที่เรามองเห็นเราได้อยู่เพราะฉะนั้นทำบุญที่ไกลๆมีไหมมีอาจจะมีของไปต่างๆที่วัดต่างๆหรืออะไรต่ออะไรกับโรงเรียนบางที่ขอมาบ้างก็มีแต่ เน้นรอบวัดตัวเองก่อน
ครับปีนี้จะเริ่มปลูกทานตะวันตอนไหนครับสิ้นปี
ก็2 เดือนก็คือก่อนพฤศจิกายนนี้ต้องปลูกละ
ครับเจอกันวันที่25 ธันวา
ไม่เกินนั้น
ทานตะวันจะมาอีกทีหนึ่งวันคริสต์มาส25 ธันวา
ยิบคริสต์มาส
จนไปถึงใกล้วันเด็ก
ถูกต้อง
นี่หลวงพี่นัดไว้เลยนะครับ
และปีนี้จะให้ญาติโยมเข้ามาปลูกไอ้นี่ สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ตรงเนี้ย
เอาละ
จะยกให้โยมปลูกสตรอเบอรี่โยมเขามีไร่อยู่ทางเมืองกาญเยอะแล้วเขาอยากจะเปิดหน้าร้านเราก็เลยบอกว่าโยมขอที่หน่อยหนึ่งเราบอกว่าอนุญาตให้ปลูกสตรอเบอรี่ได้ตรงเนี้ย แล้วเขาก็ เหมือนกับว่าให้คนมาเดินเก็บสตรอเบอรี่กินได้อะไรได้อะ
อ๋อ
พอมาตรงนี้ปุ๊บพอเขาเริ่มหมดปุ๊บเราก็ทานตะวันเราก็โตเต็มที่เมื่อถึงเวลานั้นเขารู้แล้วว่ามีทานตะวันให้เซลฟี่
<laughs> ครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
จะได้บ้านเนี่ย